สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตเครื่องควบคุมอุณหภูมิรุ่นประหยัดนะครับ รุ่น EW เก้า เก้า แปด H นะครับ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับ เครื่องรุ่นนี้เนี่ยผมจะต่อสาย ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็จะเป็นปลั๊กสำหรับเสียบนะครับ แล้วก็เป็นปลั๊กตัวเมียสำหรับเอาไปต่อกับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการควบคุมนะครับ จะมีสายเซ็นเซอร์อย่างดีแถมให้นะครับ ก็ทั้งชุดนี้ก็ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ รวมทั้งสายทุกอย่างเลย ก็ได้ไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ว่าการ control การควบคุมมันง่ายแค่ไหนนะครับ ขั้นแรกก็คือนำปลั๊กที่ให้มานะครับ เสียบไปเลย พอเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยหน้าจอก็จะโชว์ อุณหภูมิปัจจุบันนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับเป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ ต่อไปเราก็เอาอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่เราต้องการควบคุมมามาเสียบ ทีนี้ผมจะเอา ตัว สัญญาณไฟและเสียง alarm นะครับ เสียบให้ดูว่า มัน control ทำงานตอนไหน เสียบปุ๊บเรียบร้อยนะครับ อ่าถ้าทำงานเนี่ยก็จะมีไฟสัญญาณสีแดงเตือนนะครับ ตอนนี้คืออุณหภูมิ ยี่สิบเก้าจุดแปด วิธีการทำงานก็คือกดเซต หนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นและลงเพื่อเซตอุณหภูมิที่ต้องการเอาไว้นะครับ ผมจะ เซตอุณหภูมิที่ สามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ส่วน ดิฟผลต่างของอุณหภูมิเนี่ย วิธีการทำก็คือกดเซตค้างไว้ แล้วก็เลือกตัว D นะครับ แล้วก็กดเซตแล้วก็เลื่อน ผมจะเซตไว้ที่ หนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับ ตัวนี้สามารถเซตได้ที่ ต่ำสุดก็คือ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ ผมจะเซตไว้ที่ หนึ่ง องศาเซลเซียส ถ้าอุณหภูมิมัน ต่ำ ต่ำกว่า สามสิบ ก็คือ เหลือ ยี่สิบเก้า เนี่ย ไฟก็จะทำงานนะครับ เมื่ออุณหภูมิถึง สามสิบ องศาเซลเซียส คือค่าที่เราเซตไว้ สามสิบ ไฟก็จะหยุดทำงานนะครับ ผมจะเอาน้ำเย็นมาทำการทดลองนะครับ ถ้าเกิดอุณหภูมิมันต่ำลง ต่ำกว่า ยี่สิบเก้า เนี่ย หลอดไฟก็จะทำงาน เดี๋ยวให้โชว์ดูตัวเลขหน่อยนะครับ โอเค ผมจะเอาน้ำเย็นนะครับ จุ่มเข้าไปในเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์นี้เป็นเซ็นเซอร์กันน้ำนะครับ อุณหภูมิจะลดลงเหลือ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์ หลอดไฟก็จะติดเห็นไหมครับ อุณหภูมิเหลือ ยี่สิบแปด เนี่ย หลอดไฟก็จะติด เรา control ไว้ว่าหลอดไฟนี้เป็นตัวให้ความร้อน เมื่ออุณหภูมิมันร้อนขึ้นเรื่อยๆ จนถึง สามสิบ หลอดไฟก็จะดับครับ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ ยี่สิบเก้าจุดสอง พอถึง สามสิบ องศา หลอดไฟก็จะดับ การทำงานก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ตัดต่อวงจรโดยอัตโนมัติ โดยที่เราเอาอุปกรณ์ไฟฟ้ามาเสียบเข้ากับปลั๊กตัวเมียที่ทำให้โดย อย่างง่ายครับ เสียบเข้าไป จะต่อปลั๊กพ่วงปลั๊กอะไรก็ได้ครับ แล้วก็เอาไปต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ อาจจะต่อหลอดไฟต่อพัดลมอะไรก็ได้ ส่วนเซ็นเซอร์ตัวนี้มีแถมให้ ปลั๊กตัวนี้มีแถมให้ วิธีการได้เครื่องไปก็คือกดเซตหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเลือกอุณหภูมิที่ต้องการเซตค่า แล้วก็เลือกอุณหภูมิ diff หากต้องการที่ ศูนย์จุดห้า ก็ได้ ก็กดเซตค้างไว้ กดให้เป็นตัว ดีนะครับ กดเซตค้างก็กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ให้เป็น ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสก็ได้ เดี๋ยวผม test ให้ดูที่ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ ก็ถ้าเกิดอุณหภูมิมันต่ำกว่า ยี่สิบเก้าจุดห้า เนี่ย หลอดไฟก็จะทำงาน เห็นไหมครับ ยี่สิบเก้าจุดห้า หลอดไฟก็จะทำงาน พออุณหภูมิถึง สามสิบ หลอดไฟก็จะหยุด ผมเอามือจับไว้ให้มันร้อนขึ้นนะครับ พอ สามสิบ ก็หยุด พอถึง ยี่สิบเก้าจุดห้า หลอดไฟก็จะต่อ พอดีน้ำมันเย็นมาก ยี่สิบเก้าจุดห้า เห็นไหมครับ ยี่สิบเก้าจุดห้า หลอดไฟก็จะต่อ อุณหภูมิขึ้นถึง สามสิบ หลอดไฟก็จะดับ ถูกไหมครับ เครื่องนี้ใช้งานง่ายครับ ก็สายทุกอย่างต่อให้เรียบร้อยเลย แค่เอาไปต่อปลั๊ก แล้วก็เอาชุดที่ต้องการควบคุมมาต่อกับปลั๊กตัวเมียนะครับ เซ็นเซอร์ก็เอาไปวัด เอาไปไว้ในตำแหน่งที่ต้องการวัด ก็ใช้งานได้เลยครับ ก็ถ้าเกิดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ซื้อหลายๆเครื่องก็มีลดราคาให้ครับ เครื่องนี้รับประกันคุณภาพ หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาเสียหรือทำงานไม่ได้เนี่ยก็ ยินดีเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ครับ มีปัญหาอะไรหรือว่าอยากจะขอคำปรึกษาก็โทรมาครับ คุยกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ